สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปบ่อยครับ เราพาทุกคนมาที่ลอนดอนนะครับ เราจะอยู่ที่นี่ 2 คืนนะครับ เราอยู่ที่ Royal Lancaster นะครับ นี่ ตรงนี้เลยนะครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอบรรยากาศห้องที่มีการ renovate เจ้าของเป็นคนไทยนะครับที่นี่ เราจะเจอเตารีดไม้แขวนเสื้อนะครับ แล้วก็เป็นที่ใส่รองเท้าเนาะ ไม้ช่วยใส่รองเท้าเนาะ เข้ามาปุ๊บมาต่อกันเลย จะมีการน้ำร้อนให้หนึ่ง มีขนมต้อนรับวันสงกรานต์ด้วย อันนี้น้ำเรามาเองนะ มีขนมต้อนรับวันสงกรานต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชากาแฟขนมนะ กินได้เลย ลิ้นชักนี้ให้อะไรลิ้นชักนี้มีอะไรอ่ะ ดูอันนี้ มีตู้เย็น ไม่ได้ใส่อะไรให้เรานะครับ อ่ะ มาในส่วนตรงนี้ ตรงนี้เป็นเตียงนอนนะ เป็นเตียง twin นะครับ ห้องเนี่ย renovate ใหม่กิ๊ก แล้วมีโต๊ะทำงานให้เราหนึ่งตัวตรงนี้นะ จะบอกความใส่ใจของโรงแรมตรงนี้ ดู มีพรมนะครับ แล้วก็มีรองเท้าให้เราใส่เนาะ อันนี้สามารถมองและถ่ายรูปทำงานได้เลยนะ แล้วนี่คือโซฟาเนี่ยนั่งกันตรงนี้ได้เลย ประมาณนี้เลยนะ อ่ะ แล้วตรงนี้ครับทีวีใส่ใจมาก Royal Lancaster London นะ Welcome Mr. ปรัชญานี่ตรงนี้เลย เจ๋งนะครับ อ่ะ เรามาดูตรงนี้นิดนึง ถ้าใครมาคู่เนี่ยมันมีห้อง connect ตรงนี้ด้วยนะ ถ้าเขาเปิดให้ก็ work เลย อ่ะ มาดูตรงนี้ ตรงนี้ให้อะไรมาบ้าง ตรงนี้ให้ไดร์เป่าผมตู้เซฟนะครับ โอเค อ่ะ มาดูในส่วนห้องน้ำบ้าง ห้องน้ำนี่ก็น่ารักจริงๆ โอ้ช่องนี้เป็นอ่างแบบ เข้าใจทำมากเลย ทำแล้วแบบเป็นโค้งยื่นเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาให้นะ นี่นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาให้นะ เป็นโลชั่นนะครับ แล้วก็โถสุขภัณฑ์นะ อันนี้ผ้าเช็ดตัว แล้วก็มีสบู่ Luxury Soap นะครับ อ่ะ แล้วนี้เป็นอ่างอาบน้ำให้เราหนึ่งใบแล้วก็ครีมนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราพาไปถ่ายส่วนกลางกันต่อว่าเด็ดแค่ไหนครับ โรงแรมของคนไทยครับ Good morning นะครับ เราอยู่ที่โรงแรม Royal Lancaster นะครับ ที่ลอนดอนมีข้าวต้มหมูด้วย